เราอ่ะชวนคนเนี่ยมาทำเมืองปันสุขนะครับเราไม่ได้ต้องการชวนเขามาหาเงิน200 300เราไม่ได้ชวนเขาแค่มาขายซิมเราไม่ได้ชวนเขาแค่มาขายสินค้าเรารู้แล้วว่าในเมืองปันสุขเนี่ยนะครับมันมีโอกาสทางธุรกิจมากมายครับแต่วันนี้เนี่ยจะดีไหมถ้าวันนี้เนี่ยเราชวนคุณมาเนี่ยเปลี่ยนชีวิตชวนคุณมาพลิกชีวิตชวนคุณมาสร้าง passive income ชวนคุณมาเนี่ยหาเงินแสนชวนคุณมาหาเงินล้านใครเข้าใจวัตถุประสงค์ที่พี่กบต้องการสื่อสารกด9เราไม่ได้ชวนคุณแค่มาใช้ซิม เราไม่ได้ต้องกลัวการชวนคนแค่คุณมาเล่นโซเชียล เราไม่ได้ต้องการคุณแค่มาขายของ คุณจะไปขายของที่ไหนคุณก็ขายได้ แต่วันนี้เรากำลังชวนคุณเนี่ยมาทำธุรกิจโทรคมนาคมธุรกิจที่มันมีมูลค่าเนี่ย600,000 ล้านบาท แต่ ให้คุณได้เข้ามาลองศึกษาก่อนสิ่งที่พี่กบต้องการจะสื่อสารเนี่ย แล้วให้เราเข้าใจ direction เนี่ยคือตรงนี้ นะครับคือตรงนี้ นะขายของออนไลน์นะขายซิมเปิดเบอร์ลงทะเบียนซิมเนี่ยมันแค่มีรายได้300 500มันพลิกชีวิตไม่ได้คือเราไม่ได้ดูถูกนะเพียงแต่ว่าคือมันแค่มีรายได้แต่เราไม่ได้ชวนคุณแค่มีรายได้แต่เราชวนคุณมาเป็นเศรษฐีโทรคมนาคมเข้าใจตรงกันช่วยกด99แต่การที่จะเป็นเศรษฐีโทรคมนาคมเนี่ยนะครับคุณเริ่มต้นจากการเนี่ยเอาซิมฟรีไปก่อนแล้วคุณก็เข้ามาศึกษาธุรกิจ วันนี้ผมชวนคุณมาเป็น Elite ในเมืองปันสุข ผมไม่ได้ชวนคุณมาเป็น Freedom เข้าใจตรงกันช่วยกด99เพื่อนๆครับวันนี้ผมออกมาเปิดโอกาสทางธุรกิจหรือเราออกไปไลฟ์สดหรือเราออกไปแบ่งปันเพื่อนๆขอให้เราเนี่ยนะครับใช้ direction นี้ผมชวนคุณเข้ามาในเมืองปันสุขเนี่ยเมืองแห่งโอกาสผมไม่ได้ชวนคุณมาเป็น Freedom ผมไม่ได้ชวนคุณมาเป็นคนขายซิมผมไม่ได้ชวนคนมาเล่นโซเชียลผมไม่ได้ชวนคุณเนี่ยนะฮะแค่มาซื้อสวัสดิการแต่ผมชวนคุณมาเปลี่ยนชีวิต เข้าใจตรงกันช่วยกด99ผมชวนคุณมาเป็น Elite เป็น Elite ในเมืองปันสุขคุณจะได้อะไร คุณจะได้ส่วนแบ่งจากการเติมเงินเนี่ยของคนทั้งประเทศเนี่ย 1% ตลอดชีพ หลับคุณก็ได้ตังค์ตื่นคุณก็ได้ตังค์ ผมชวนคุณมารับ Airtime Commission จากองค์กรที่คุณเข้ามาสร้างเนี่ย สะสมผู้บริโภคสะสม dealer สะสมพลเมืองเนี่ยลึกลงไป7ชั้นน่ะเขาอยู่ในเมืองเนี่ยเขาจะค้าขายเขาจะขายซิมเขาจะขายของออนไลน์เขาจะไลฟ์สดเขาจะสวัสดิการเขาจะเทรดหุ้นเขาจะอะไรก็ตามแต่เขาเติมเงินค่าเน็ตค่าโทรคุณรับคอมมิชชั่นจากการเติมเงินลึกลงไป7ชั้นร้อยละ50สตางค์ถึงบาท50เข้าใจตรงกันช่วยกด99เข้ามา ชวนคุณมาสร้าง Passive Income ที่คุณทำสักระยะหนึ่งหยุดทำเนี่ยแล้วรายได้คุณไม่หยุด เพราะตราบใดที่คนยังเล่นเน็ตตราบใดที่คนยังโทรศัพท์มือถือคุณยังจะมีรายได้แบบนี้อยู่ผมชวนคุณมาแบบนั้น ผมชวนคุณมารับคอมมิชชั่นจากการแนะนำตรง 50% มีคนสมัครเปิด10 dealer เข้ามาเนี่ยนะครับคุณได้ซิมละ850คุณเอาไหม ซิมละ850คุณเอาไหม คุณแจกซิมไปวันหนึ่งที่เขาอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยนะคุณได้ซิมละ850 บาทคุณเอาไหม แล้วทีมงานเนี่ยลูกทีมคุณที่เป็นเนี่ยตายในองค์กรที่เขาเป็น basic เนี่ยเขาไปแจกซิมของเขาแหละแต่ทีมงานเขาอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยคุณได้ซิมละ500เอาไหม คุณอยู่ที่เอาไหมถ้าวันหนึ่งมา10ซิมคุณได้ 5,000 วันละ 5,000 เนี่ยเดือนละ 150,000 คุณเอาไหมผมชวนคุณมาเป็น Elite คือตรงนี้คุณจะได้รับนะฮะ one time reward นะฮะ 2,000 ถึง 30,000 คุณจะเอาไหม มันจะมีโปรโมชั่นอีกมากมายที่มันจะเกิดขึ้นและนอกจากนั้นก็คือคุณจะมีรายได้ข้อที่7คือรายได้เสริมจากการจำหน่ายซิมนะการให้บริการต่างๆการจำหน่ายซิมการให้บริการต่างๆมันคือข้อ7คือข้อสุดท้ายเลย ใครเข้าใจที่พี่กบสื่อสารกด99วันนี้จะทำธุรกิจอะไรก็ได้เงินครับแต่ธุรกิจไม่ใช่ทุกธุรกิจที่ได้เงินแล้วมันจะพลิกชีวิตได้ อย่าหลงประเด็น ถึงมันจะมีแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ถึงมันจะมีโซเชียลอะไรเข้ามาแต่เราอย่าหลงประเด็นนะครับเราตามหา Passive Income ใช่ไหม ทุกคนตามหา Passive Income ใช่ไหมครับ Passive Income มันจะเกิดขึ้นจากการที่สินค้ามันมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องบังคับ ถ้าวันนี้คุณจะขายของของที่เราขายเนี่ยที่อื่นก็มี เราจะ passive จากมันได้ไหมมันได้แค่ครั้งสองครั้งครับ แต่เราจะ passive จากธุรกิจนี้ได้จริงคือธุรกิจโทรคมนาคม ใครเข้าใจตรงกันช่วยกด99ให้หน่อยดังนั้นแกนของเราอยู่ตรงนี้ วันนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมากแต่เราต้องโฟกัสที่ธุรกิจโทรคมนาคม วันนี้เราต้องมาเตรียมความพร้อมครับ1 เมษายนนะฮะการตลาดถึงผู้บริโภคเนี่ยมันจะเริ่ม full option ครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยคุณเตรียมคนไว้เท่าไหร่ ถึงตอนนั้นคุณเตรียมคนไว้เท่าไหร่ นะฮะ วันนั้นดังนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่ของเราครับตอนนี้เนี่ย direct ไปเลยคือวันนี้เนี่ยนะครับชวนคนเนี่ยมาเป็น Elite แต่การที่คุณจะเป็น Elite นะครับคุณเริ่มต้นจากการเนี่ยนะฮะสมัครเข้ามาเป็น Freedom ก่อน ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะเป็น Elite ได้หรือไม่ได้แต่คุณให้โอกาสตัวเองเข้ามาศึกษาได้ไหม ถ้าให้โอกาสตัวเองอ่ะคุณเข้ามาศึกษาได้เนี่ยคุณสมัครเข้ามานะฮะแล้วก็นะฮะจ่ายแค่ค่าซิมเนี่ย70 บาท